So, Tür auf bitte. เปิดหน้าต่างพี่น้อง เปิดหน้าต่างสินึ่งปู สินึ่งปูย่านมันเหม็นใส่ห้อง สิต้มปู เปิดเอาอากาศ Das ist auch schön, dann können wir hier essen. Muss nicht.
So.
Leg mal. Oh. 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 Oh, warum nur ein Bein? Wo ist der andere? Bring mal an, der.
Ja, wohin? Ah, ah, ist ja noch richtig aktiv. Mann, da kann ich niemand von hier sehen. Setz dich gleich mal hin, dann gucke ich mal, ob der Winkel stimmt. Dein Wein hole ich dir eben. Das Video läuft.
มาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ยำวุ้นเส้นพี่น้อง ยำวุ้นเส้นใส่ อันหมูยอฝรั่ง สีขาวๆเนี่ยนี่ก็เผ็ดเผ็ด อัน ปูพี่น้องเลยปูกินยากยากมันแข็ง ผู้ใดบ่ ฟังก่อน โอเค กู
Prost.
บ่ได้กินพริกบ่แล้วพี่น้อง มาฮอดไปกินอาหาร ฝรั่งไปกินอาหารไปกินปลาล่ะมันบ่ได้กินเผ็ด โอ้ยชอบ
Noch
Aber ich muss noch.
Hm.
Wir machen.
Und Werkzeug? Schraubendreher oder irgendwas? Hm?
Ja, so knacken. Wie an Erdnuss, wie heißen? Walnuss.
Habe ich nicht mit. Ich habe einen Schraubendreher, hätte ich vielleicht. Eine Zange vielleicht, eine kleine.
Ja, hol mal.
Guck mal.
Zangen, wo ist er?
Hm?
มันต้องเอาค้อนมาทุบพี่น้อง แต่ว่าปูแม่นสดๆปูหวานหวานแต่ว่ามันเฮ็ดจั่งใดล่ะ ไอ้สีดาไปหาแนวทุบให้
Hm?
Ja, wie sieht denn? Ist sauber.
Die ist sauber, ja. Gut aus, ne? Das scheint zu gehen.
Und hier?
Du kannst das größer stellen. Warte. Guck mal hier.
สิได้กินบ่พี่น้องงูงูตัวขา
Hast du das Spray mal? Oder ist das drin?
Mach mal Tür zu, dann ist es wieder ins Zimmer.
Hm.
Hm? Mach mal Tür zu.
Hm.
Zimmer können.
Schatz, die Fenster sind auf, das hat gar keinen Sinn.
Ja, พี่น้อง Ja, lecker.
Hm. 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 Oh ja.
Hm. Wie magst du denn? Warum magst du denn?
<laughs> Komm.
กินยากกินซ่าเถอะพี่น้องเอ้ย
Da keiner mit gerechnet hat.
อุ๊
<laughs> Hm, der ist gut.
มักมาสดพี่น้อง มันใหม่ๆมันสดๆหวานหวานแต่มันกินยากพี่น้องเอ้ยเนี่ยปูหวานหวาน
Aber ganz frischer Krebs, ne?
เนี่ย
Boah.
มันก็เอาเหรอ
Und einer, der noch.
สิได้กินแต่ขามันนะพี่น้องเลยมื้อนี้ยุ่งจ๋อพี่น้องอะมาอยู่บ้านนอกบ้านนอกเขาเจ้าพี่น้องบ้านนอกฮ้อแลนบ้านนอกเขาเจ้าเดี๋ยวสิถ่ายบ้านนอกเขาเจ้าไปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย Guck mal บัว
<laughs> Oh,
ใส่เล็กอะ
super. Oh.
อ่ะ
Hm. Sepp, Sepp.
กินยากพี่น้องเอ้ยกินยากคันอยากกินเนี่ยเนื้อมันเนี่ย
Mhm.
อ่ะยำใส่กันกับวุ้นเส้นนั่นแหละยำปูยำ
Hallo. Hallo. Hallo, hallo, hallo. Hallo, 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 hallo.
เนี่ย
Ah, mehr drin. Kriegst nicht alles raus. Weiß nicht. Schade.
เต้นเต้นตากันนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดีดอกเด้อยุงกะกัดใต้โต๊ะก็มีแต่ยุงเฮ็ดจังได๋สิได้กินนี่สิได้ย้ายโต๊ะเด้อพี่น้องเอ้ยว่าบ่อยากเข้าไปกินในห้องในเรือนว่าอากาศดีมากินข้างนอกว่าหั่นยุงหลายหลายพี่น้องน้ำจิ้มตำมาแต่บ้านเด้อจ้ะ
Hm. Wie viel haben wir? Sechs Stück? Zusammen? Fünf?
เอาไปยังห้าหกตัวพี่น้อง
Hm.
มันแม่ไข่อันบ่แม่นมันบ่ไข่ดอกมันเป็นมันอันนั้นมีแต่มันปูพี่น้อง
Das brauche ich nicht.
กินยากกินซ่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกยุงกระเจาะกินแต่ขามันเนี่ยขามันมีเนื้อตัวมันบ่ค่อยตัวนี้บ่ค่อยตัวนี้มันตายพี่น้อง ตัวนี้บ่ตาย
Ah, weiß ich hier. Klein. Die hier. So. Mhm.
Ja.
Die kleinen.
Dann kannst du pflanzen in der Ecke. Nächstes Jahr kommen, Chili, ja.
Was haben wir hier hin?
Muss nicht.
Mhm. Ich werde hier gibt es auch irgendwo, muss man Muscheln. Alles zusammen. Muss man nur wissen, wo muss man suchen.
Gib mal bei noch ein bisschen. Gut. กับแกล้มพี่น้องปูกินยากหลายเจ้ากินซ้ำพี่น้องยุ่งกระเจาะไปเอายากันยุงมา ยากันยุงมาขาสู้พูด
Was?
3 ทุ่มแล้วยังบ่ทันมืดอยู่พี่น้องนั่งดื่มไวน์ซะก่อนจักคราวได้ยาไล่ยุงมาแล้ว ผักก็เก็บมาแต่บ้านด้วยจ้ะ ลุงเป็นหยังคือมาคักแต่
Zu mir nicht.
เมื่อคืน
Hm? Sagt zu mir nicht.
ผักพี่น้องยังหลายๆอยู่ น้ำจิ้มก็ยัง เดี๋ยวสิไปเก็บหอย สิพาลงทะเลเดี๋ยวมื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นว่า พักอยู่นี่ 2 คืนเดี๋ยวสิย้ายหม่องพี่น้องย้ายหม่องไปทะเลหอย